สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็น Cefiro เอ สามสิบสอง นะครับ คันนี้เป็นโฉมที่นำเข้านะฮะ จะเป็นไฟท้ายสองก้อนนะฮะ ดูนะครับ เป็นไฟท้ายแยกหล่อมากเลยนะครับ รถเดิมๆนะฮะ วิ่งไปแค่แสนกว่าเองครับ คันนี้นำเสนอจริงๆครับ เครื่องโคตรดีเกียร์ดีครับ ที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ รถไม่เคยติดแก๊สนี่หายากมากครับ ผมบอกเลยรุ่นนี้นะครับ หายากมากครับ เป็นเครื่อง วี หก นะครับ สองพัน ซีซี นะครับ ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ทั้งคันนะครับ ดูหลังคานะครับ ปัญหารุ่นนี้ในบ้านเราส่วนใหญ่จะมีหลังคาผุใช่ไหมฮะ นี่ครับ บางๆครับ ใสๆนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ มาดูภายในกันนะฮะ นี่ครับ ภายในเดิมๆนะฮะ มีเครื่องเล่นนะครับ
เครื่องเล่นใช้ได้
เครื่องเล่นจอทัชสกรีนนะครับ สองจอนะครับ เครื่องเสียงดีใช้ได้นะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับผม แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะฮะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ หนังก็จะมีเริ่มอ่าสกปรกบ้างนะครับ อาจต้องไปขัดเอากันนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ นี่ครับ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ ดูนะครับ ข้างหลังมีม่านนะครับ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ นี่ผมทำมาให้เลยครับ จะได้สะดวกนะครับ อ่าฮะ พี่ตีปิดนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตีสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ พี่ตีสวัสดีนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา ให้พี่ตีสตาร์ทให้ดูนะครับ สีนะครับ จะมีเก็บบางจุดนะครับ จะมีลอกบ้างนะครับ เพราะเจออากาศและความร้อนนะฮะ ดูครับ พี่ตีเร่งเครื่องหน่อยครับ เร่งเครื่องหน่อยครับพี่ โอเค โอเค พี่ โอเค คือให้ดูว่าไม่ควันนะครับ แต่ผมขับคันนี้ประทับใจมากครับ ไม่เคยเจอเซฟิโร่คันไหนดีเท่าคันนี้เลยฮะ เครื่องดีมากครับ เงียบนะครับ คันนี้เป็นโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่สายพาน timing นะครับ ไม่ต้องมากังวลเวลาเปลี่ยนนะฮะ นะครับ นี่ครับ น้ำนะครับ นิ่งนะครับ ความร้อนปกติดีมากครับคันนี้ ผมบอกเลยเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีครับ คันนี้เอาไปแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เอาไปถ้าถ้าจะทำอย่างเดียวคือเก็บสีอย่างเดียวนะครับ เก็บสีบางจุดแค่นั้นเองครับ รถดีมากๆครับ ออกใหม่เป็นล้านสมราคาครับ คุ้มจริงๆครับ พี่เดปิดนะครับ อ่า โอเคครับ ให้ดูทรงนะครับ ยังดูดีครับ เอาไปแต่งก็สวยครับ เอาไปขับก็ดูดีครับคันนี้นะฮะ รถดูดีจริงๆครับ และขับดีจริงๆ ผมการันตีด้วยตัวผมเองเลย ว่าขับดี เครื่องดี เกียร์ดีมาก เครื่องดีมาก เกียร์ดีมากครับ
ข้างในความร้อนมันขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ เมื่อวานพี่ตีขับจากเชียงรายกลับมานี่ความร้อนดีมากครับ ตอนเช้าผมไปเทคทีผมยังรู้สึกเออ คือคันนี้เหมาะครับ เอาไปใช้งานดีมากครับ แล้วเครื่องมันสมบูรณ์มันก็ไม่ได้กินน้ำมันด้วยนะฮะขับจากเชียงรายมาเชียงใหม่ผ่านดอยมาก็หมดน้ำมันไปแค่สามร้อยเองฮะ แล้วพี่ตีเติมไปห้าร้อยเหลือสองเหลือประมาณอีกสองร้อยได้เนาะ
สองร้อยสามร้อย
ใช่ใช่ รถดูดีครับคันนี้อ๋อพี่ตีปิดประตูไม่สนิทนะฮะโอเคผมจะให้ดูให้ดูความเรียบร้อยของรถนะครับ อ่าครับ อ่า เราถ่ายตามจริงครับดีผมบอกดีครับคันนี้ ใครได้ไปคุ้มเลยฮะเอาไปใช้ได้ยาวๆนะครับไม่รถจะวิ่งมาแค่แสนหกเองฮะถือว่าน้อยมากครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแล้วข้อดีคือไม่เคยติดแก๊สเลยเออพี่ตีเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยดีกว่า
โอเคครับผมแป๊บนึงนะครับ
เออ เออให้พี่ตีเปิดให้ดูหน่อยคลิปยาวหน่อยช่างมันแต่เรา ให้ดูอ่ะเรามาดูนะครับ ฝาท้ายผมนำเสนอจริงๆฮะ นี่นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาดูครับพี่ตียกเลยช่วยผมหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับอาจจะสกปรกหน่อยฮะพอดีด้านหลังยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะนะครับ ดูครับ เรียบร้อยมากฮะไม่เคยเจาะนะครับล้ออะไรยังอยู่ครบเลยนะฮะ คันนี้คุ้มๆครับผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มจริงๆฮะพี่ตีขับเลยครับ
ครับผม
ให้พี่ตีขับให้ดูนะครับ การันตีนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีแจ่มครับแอร์เย็น เครื่องเสียงจอทัชสกรีนเสียงดีนะครับ สนใจติดต่อมานะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ